ผีเสื้อกลางคืนนี้ก็คือตัวเต็มวัยของหนอนที่เข้ามาเจาะทำลายพืชผักผลไม้ต่างๆ ซึ่งจะสร้างความเสียหายค่อนข้างที่จะเยอะแล้วก็เป็นการแก้ปัญหาที่ปลายเหตุในการฉีดพ่นสารอินทรีย์ต่างๆ เราก็เลยจะทำกับดักเพื่อที่จะตัดวงจรนะครับเพื่อไม่ให้ผีเสื้อกลางคืนเนี่ยมาวางไข่สำหรับวิธีทำนะครับเมื่อเราได้ขวดเปล่ามาแล้วนะครับเราจะใช้มีดปาดขวดเปล่า ซึ่งขนาดรูที่เราปาดนะครับก็จะประมาณ3คูณ5เซนแล้วเราจะปาด2ด้านปาดฝั่งตรงข้ามกัน ต่อไปเราก็จะทำเชือกห้อย ต่อไปเราก็จะมาเตรียมในส่วนของกากน้ำตาลหรืออาหารล่อผีเสื้อกลางคืน ตัวนี้เราจะมีกากน้ำตาลแล้วนะครับ100ซีซีเราจะเติมน้ำลงไปประมาณ50ซีซีนะครับใส่น้ำแล้วเราก็เขย่าให้ตัวกากน้ำตาลเนี่ยละลายก่อนเราก็จะเทใส่ขวดที่เราปาดเราก็จะใส่ประมาณ50ซีซีเดี๋ยวเราจะไปใช้งานที่สวนพุทราครับแล้วก็จะขุดหลุมฝังเสาไว้ห้อยนะครับความสูงของหลักใช้ได้ตั้งแต่50เซนถึง2เมตรเตรียมเสาเสร็จเราก็ห้อยได้เลย อีกเสาหนึ่งเราก็จะมาฝังเสาไว้นะครับห่างกันประมาณ10เมตรยิ่งเราทำได้รอบๆยิ่งดีครับนี่ก็คือกับดักผีเสื้อกลางคืน ตัวผีเสื้อกลางคืนก็มีเข้ามาแล้ว ลักษณะของผีเสื้อกลางคืนนะครับติดกับกากน้ำตาลเนี่ยก็จะไม่สามารถที่จะบินได้แล้วก็จะตกลงไปตายแบบนี้นะครับหลังจากที่เราเอาออกแล้วเราก็จะ ดักต่อไปเรามีหน้าที่แค่มาดูว่ากากน้ำตาลเนี่ยแห้งหรือเปล่า ข้อดีของการทำกับดักนะครับก็คือเราจะทำได้ง่าย โดยอาศัยของเหลือใช้แล้วก็กากน้ำตาล เราสามารถที่จะทำแล้วปล่อยไว้ได้เป็นเวลานาน แล้วก็สามารถที่จะลดปริมาณหนอนที่เข้าทำลายพืชผักของเราได้ประมาณครึ่งหนึ่งนะครับหรือ 50% เลย การดักผีเสื้อกลางคืนด้วยเทคนิคนี้รับรองได้ผลดีแน่นอนครับ สวัสดีครับผมนิติดวงมันทองครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาแนะนำวิธีการทำกับดักผีเสื้อกลางคืนนะครับผีเสื้อกลางคืนนี้ก็คือตัวเต็มวัยของหนอนที่เข้ามาเจาะทำลายพืชผักผลไม้ต่างๆ ซึ่งเป็นปัญหาเราต้องใช้การฉีดพ่นไม่ว่าจะเป็นสารชีวพันธุ์หรือเป็นเคมี ซึ่งถ้าเกิดผีเสื้อกลางคืนได้มาวางไข่ในแปลงพืชผักผลไม้เรานะครับก็จะเข้าเจาะทำลายพวกใบยอดดอกผลรวมทั้งลำต้นด้วย ซึ่งจะสร้างความเสียหายค่อนข้างที่จะเยอะแล้วก็เป็นการแก้ปัญหาที่ปลายเหตุในการฉีดพ่นสารอินทรีย์ต่างๆ เราก็เลยจะทำกับดักเพื่อที่จะตัดวงจรนะครับเพื่อไม่ให้ผีเสื้อกลางคืนเนี่ยมาวางไข่สำหรับอุปกรณ์ที่เราต้องเตรียมมานะครับก็คือเราจะมีขวดพลาสติกเป็นขวดน้ำเปล่า แล้วก็จะมีกากน้ำตาลตัวสำคัญเลยก็คือเป็นอาหารล่อเนี่ยก็คือกากน้ำตาลนะครับตัวนี้จะมีรสหวานผีเสื้อจะมาติด แล้วก็จะมีน้ำเปล่าจะเอามาละลายกับกากน้ำตาล แล้วก็จะมีเชือกฟางจะทำเป็นสายห้อย แล้วก็จะมีมีดไว้ปาดขวด แล้วก็อุปกรณ์เสริมนะครับจะมีไม้ไผ่ทำเป็นหลักนะครับ เราจะไปฝังไว้ในสวนผลไม้ แล้วก็มีเสียมนะครับสำหรับวิธีทำนะครับ เมื่อเราได้ขวดเปล่ามาแล้วนะครับ เราจะใช้มีดปาดขวดเปล่านะครับ เราจะแบ่งเป็น 2 ส่วนปาดตรงกลางเลยก็ขีดเข้าไป เพราะว่าเราจะเปิดส่วนบนนี้ออก ตัวนี้เราจะเปิดช่องนะครับ เปิดช่องให้พวกผีเสื้อกลางคืนเข้าไป แล้วก็เป็นที่เติมกากน้ำตาลด้วย ซึ่งขนาดรูที่เราปาดนะครับก็จะประมาณ3คูณ5เซน ตัวนี้3เซน ตัวนี้5เซน แล้วเราจะปาด2ด้าน ปาดฝั่งตรงข้ามกัน ขวดน้ำเปล่านะครับ ขนาดเนี่ยก็เอาตามที่เราหาได้นะครับ อาจจะเป็นครึ่งลิตร หรือเป็นขวด 1.5 ลิตร ก็สามารถใช้ได้เหมือนกันนี่นะครับลักษณะที่เราจะได้ก็คือจะเป็นช่องว่าง สามารถที่จะทะลุได้ หลังจากที่เราปาดขวดเสร็จเรียบร้อยนะครับ ต่อไปเราก็จะทำเชือกห้อย ต่อไปเราก็จะมาเตรียมในส่วนของกากน้ำตาลหรืออาหารล่อผีเสื้อกลางคืน ตัวนี้เราจะมีกากน้ำตาลแล้วนะครับ100 ซีซีเราจะเติมน้ำลงไปประมาณ50 ซีซีนะครับเพื่อที่จะไม่ให้กากน้ำตาลเหนียวเกินไป ถ้าเหนียวเกินไปเนี่ยเวลาเราเทใส่ขวดที่เราจะไปห้อยตามสวนนะครับหน้าของกากน้ำตาลจะแห้งเร็ว ใส่น้ำแล้วเราก็เขย่าให้ตัวกากน้ำตาลเนี่ยละลายก่อน เมื่อเราเตรียมเสร็จนะครับเราก็จะเทใส่ขวดที่เราปาดเตรียมไว้เป็นกับดักเราก็จะใส่ประมาณ50 ซีซีนะครับสำหรับวิธีการใช้งานนะครับ เดี๋ยวเราจะไปใช้งานที่สวนพุทราเราไปดูตัวอย่างกันเลย ครับแล้วก็จะขุดหลุมฝังเสาไว้ห้อยนะครับ ความสูงของหลักใช้ได้ตั้งแต่ 50 เซนถึง 2 เมตรนะครับไม่เกิน 2 เมตรเพราะปกติแล้วพวกแมลงพวกผีเสื้อกลางคืนเนี่ยจะมาอยู่ประมาณความสูงไม่เกิน 2 เมตร ถ้าเกิดเขาบินสูงกว่านั้นจะโดนลมตีนะครับลมพัดแรงเขาจะไปไม่ได้ เตรียมเสาเสร็จนะครับเราก็ห้อยได้เลย ตัวนี้จะอยู่อย่างนี้ตลอดก็คือเรามาเติมแค่น้ำนะครับถ้าเกิดเขาแห้งเกินไป อีกเสาหนึ่งเราก็จะมาฝังเสาไว้นะครับห่างกันประมาณ 10 เมตร ยิ่งเราทำได้รอบๆยิ่งดี ทั่วๆแปลงเลยยิ่งดี โดยปกติแล้วผีเสื้อกลางคืนเนี่ยจะมาวางไข่ แต่พอเข้ามาเจออาหารก็คือกากน้ำตาลซึ่งมีความหวานผีเสื้อกลางคืนก็จะเข้าไปกินก่อนในขณะเดียวกันนะครับความเหนียวของกากน้ำตาลเนี่ยจะไปติดผีเสื้อกลางคืนนะครับไม่สามารถที่จะบินได้เขาก็จะตกลงไปตายนะครับโดยปกติแล้วถ้าเกิดไม่มีการระบาดมากเนี่ยเราจะใช้อยู่ประมาณ 5-6 อันต่อ 1 ไร่ แต่ถ้าเกิดมีระบาดมากเราก็สามารถที่จะเพิ่มปริมาณขึ้นได้นะครับอาจจะเป็น 10 หรือ 20 อันก็ได้ ซึ่งระยะห่างของแต่ละหลักแต่ละเสานะครับที่เรามาห้อยเนี่ยก็จะประมาณ 10 เมตรนะครับกับตัวโน้น อีกตัวหนึ่งก็อยู่แถวโน้นก็จะประมาณ 10 เมตร เช่นกัน ตัวผีเสื้อกลางคืนนะครับถ้าเกิดยิ่งเป็นระยะที่ติดผลแล้วอย่างนี้นะครับก็จะยิ่งมาเยอะเราควรที่จะดักออกไปไว้ก่อนกันไว้ก่อนนะครับ ครับนี่ก็คือ กับดักผีเสื้อกลางคืนนะครับตัวผีเสื้อกลางคืนก็มีเข้ามาแล้วลักษณะของผีเสื้อกลางคืนนะครับติดกับกากน้ำตาลเนี่ยก็จะไม่สามารถที่จะบินได้แล้วก็จะตกลงไปตายแบบนี้นะครับ หลังจากที่เราเอาออกแล้วเราก็จะ ดักต่อไปเรามีหน้าที่แค่มาดูว่ากากน้ำตาลเนี่ยแห้งหรือเปล่านะครับเพราะว่าปกติแล้วเนี่ยส่วนที่เป็นน้ำที่เราผสมลงไปเนี่ยเขาจะระเหยไปนะครับจะเหลือเฉพาะกากน้ำตาล ถ้าเกิดแห้งหรือข้นเกินไปเราก็มาเติมน้ำแล้วก็ใช้ไม้คนนิดนึงนะครับเพื่อที่จะให้เขาติดได้ง่ายนะครับอันนี้ก็จะมีอีกหนึ่งตัวเขาจะมาเรื่อยๆนะครับผีเสื้อกลางคืนเนี่ยจะมาเรื่อยๆ ก็คือเราดักทิ้งไว้เลย ข้อดีของการทำกับดักนะครับก็คือเราจะทำได้ง่าย โดยอาศัยของเหลือใช้แล้วก็กากน้ำตาล เราสามารถที่จะทำแล้วปล่อยไว้ได้เป็นเวลานาน แล้วก็สามารถที่จะลดปริมาณหนอนที่เข้าทำลายพืชผักของเราได้ประมาณครึ่งหนึ่งนะครับหรือ 50% เลย ก็คือเราจะดักตัวเต็มวัยก่อนสำหรับตัวอาหารที่เราใช้ล่อนะครับหรือกากน้ำตาลเนี่ยจะอยู่ได้นาน โดยปกติแล้วจะมีส่วนที่เป็นน้ำที่ระเหยออกไป เราก็สามารถที่จะเติมน้ำเปล่าลงไปแล้วก็คนให้เข้ากันได้ ก็สามารถใช้งานได้เหมือนเดิม กากน้ำตาลเนี่ยสามารถที่จะอยู่ได้ตลอดนะครับยกเว้นเวลาที่ฝนตกแล้วมีน้ำเข้า ก็คือจะทำให้กากน้ำตาลเนี่ยไม่มีความเหนียว ซึ่งเราก็สามารถที่จะเทน้ำออกแล้วก็เติมกากน้ำตาลลงไปใหม่ เพื่อเพิ่มความเหนียวได้นะครับ ครับสำหรับท่านผู้ชมที่ชมรายการอยู่นะครับถ้าเกิดท่านมีปัญหาเรื่องผีเสื้อกลางคืนหรือเป็นพวกหนอนนะครับเข้าทำลายพืชผักสวนครัวของท่านรวมทั้งสวนไม้ผลด้วยท่านก็สามารถที่จะลดปริมาณการเข้าทำลายของพวกหนอนได้ด้วยการดักผีเสื้อกลางคืนนะครับด้วยวิธีง่ายๆแบบนี้นะครับใช้อุปกรณ์ที่เรามีอยู่แล้วก็ทำได้ง่ายมีความปลอดภัยไม่มีต้นทุนนะครับแทบจะไม่มีเลยมีเฉพาะค่ากากน้ำตาลตัวกากน้ำตาลเนี่ยเราไม่ได้ทิ้งอยู่แล้วเราสามารถที่จะนำกลับมาใช้ทำพวกน้ำหมักปุ๋ยชีวภาพต่างๆยังใช้ได้อยู่ซึ่งถือว่าเป็นการตัดวงจรของการระบาดของหนอนที่จะเข้าทำลายพืชผักของเราการดักผีเสื้อกลางคืนด้วยเทคนิคนี้รับรองได้ผลดีแน่นอนครับ